สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หัวข้อนี้เป็นชะตาชีวิตของคนที่มี Lucky M หรือวันเสาร์ที่มี Lucky M นั่นเองนะคะเนาะก็อันนี้ก็มาเป็นของ 7 วันบ้างนะคะ มาดูกันว่าคนวันเสาร์นะคะที่มี Lucky M บนฝ่ามือ Lucky ก็แปลว่าโชคดีนะคะ คือเครื่องหมายแห่งความโชคดีนั่นเองนะ มาดูซิว่าคนที่เกิดวันเสาร์จะมีชะตาชีวิตเป็นยังไงนะคะ ที่มี Lucky M เนี่ยนะคะ จะมีชะตาชีวิตเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ขอพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์กันเลยนะมา ชะตาชีวิตของคนวันเสาร์ที่มี Lucky M มา ใบแรกเป็น 5 เหรียญ โอ้ เป็น Empress นะคะ เป็น King of Pentacles เป็น 7 เหรียญ แล้วก็เป็น 8 เหรียญ สุดยอดนะ สุดยอดมากๆจริงๆนะคะ คนวันเสาร์แม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเผชิญความทุกข์ยากในชีวิตมาก่อน มันเหมือนกับว่าคุณต้องผ่านบททดสอบผ่านวิบากกรรมมาก่อน แบบนี้เป็นต้นนะคะ กว่าเส้น Lucky M จะทำงาน หรือบางคนน่ะ เพิ่งมามีเส้น Lucky M ตอนแบบ อายุเยอะแล้วก็ได้ หรือว่าอายุกลางคนก็ได้ ก่อนหน้านั้นอาจจะยัง 20-30 อย่างเงี้ย อาจจะยังไม่ได้มีเส้น Lucky M ขึ้น แต่เส้น Lucky M อาจจะมาเกิดตอนอายุแบบสักประมาณ 30 กว่าๆ 40 ขึ้นไปแบบนี้ได้นะ แม่หมอเลยจะบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีบางคนนะลำบากมาก่อนนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จอะไรก็ยาก มันจะมักจะมีอุปสรรคมีอะไรก็ได้อะเข้ามาท้าทายปัญหาชีวิตให้เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะทำให้คุณเหมือนกับว่าชีวิตมันต้องฝ่าฟันมันต้องต่อสู้มันต้องดิ้นรน บางคนมันเป็นแบบนี้นะละหกละเหเล่ร่อน จะเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะเร่ร่อนมีชีวิตที่เร่ร่อนอยู่ไม่เป็นที่นะคะอยู่ไม่ติดที่เดี๋ยวอยู่ที่นั่นทีที่นี่ทีแบบนี้ก็ได้ ลาออกจากงานบ่อยย้ายออกจากงานบ่อย เขาเรียกอะไรนะเจอวิกฤตในชีวิตบ่อยถ้าบางคนทำธุรกิจก็ล้มละลายก็ได้หรือว่าเจ๊งอ่ะเป็นประมาณนั้นได้ แต่บางคนก็เกี่ยวกับในเรื่องของการถูกทอดทิ้งสิ้นหวังท้อแท้อะไรก็ตามแต่บางคนก่อนหน้านี้ชีวิตมักประสบกับเหตุ การเงินมาก่อน นะคะประสบกับปัญหาทางการเงิน กว่าจะรวยได้นะ พอมี Lucky M ขึ้นมาปุ๊บนะคะชีวิตมันเปลี่ยน ชีวิตมันสบายขึ้นมันหาเงินง่ายขึ้น มันประสบความสำเร็จแล้วมันได้ชัยชนะที่ง่ายขึ้นแบบนี้เป็นต้นจะทำกิจการงานไหนก็มีแต่สำเร็จมีแต่ชัยชนะ <coughs> เห็นไหม Empress ขึ้นมานะคะEmpress คือชัยชนะคือความสำเร็จคือความสุขสบายหรือบางคนบางท่านมีคนอุปถัมภ์เกี่ยวกับในเรื่องของความรักแบบนี้ก็ได้ด้วยได้ภรรยารวยได้สามีรวยบางคนเป็นแบบนั้นได้ นะคะ มันมีในเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีขึ้นมันเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้น มีคิงเหรียญขึ้นมามันหมายถึงความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยความเป็นเศรษฐี แบบนี้นะ คิงเหรียญไม่พอคุณมีทั้ง7เหรียญคุณมีทั้ง8เหรียญขึ้นมาด้วย นะคะเพราะฉะนั้นบ่งบอกมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของ ครอบครัวธุรกิจการงานของคุณ บางคนผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจ นะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นการเงินมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น เนี่ยหันมาลงทุนมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ เนาะ มี7เหรียญมี8เหรียญขึ้นมานะแม่หมอมองว่าการเงินทุกอย่างเนี่ยมันคล่องมือมันคล่องตัวไม่ว่าคุณจะหาเงินแบบไหนด้านใดนะคะการเงินจะฟูอ่ะ การเงินจะฟูมันจะหาเงินได้เยอะกว่าเดิมแบบนี้เป็นต้นนะคะการทำงานของคุณอาจจะเป็นทั้งการวางแผนทั้งระยะสั้นระยะยาวแล้วแต่เลยนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำแม่หมอมองว่า มันเป็นอะไรที่การสร้างเม็ดเงินที่มั่งคั่งในอนาคตน่ะ บางคนมีเงินเก็บออมมากขึ้นก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะแม่หมอบอกให้นะคนวันเสาร์ก่อนหน้านี้ไม่มีเงินเก็บเลยอาจจะประสบปัญหาทางการเงินด้วยซ้ำสำหรับบางคนน่ะ นะคะ ถ้าบางคนมี Lucky M ตั้งแต่เกิดอันนี้ก็ถือว่าข้ามมาเป็น Empress ไปเลยนะก็จะไม่เจอภาวะ5เหรียญนะคะบางคนมี Lucky M ตั้งแต่เกิดก็จะรวยมาเลยนะเกิดมาก็มีตังค์พระบ้านมีฐานะมาเลยแต่บางคนแบบไม่ได้มี Lucky M ตั้งแต่เกิด ก็อาจจะต้องผ่านบททดสอบชีวิตความลำบากยากจนมาก่อนแบบนี้ด้วย นะคะ7เหรียญก็คืออย่างที่บอกแหละการลงทุนเงินเก็บหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ8เหรียญนี่จะเป็นอะไรที่แบบหาเงินคล่องมากๆเลยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ การเงินค่อนข้างเฟื่องฟูแบบนี้เป็นต้นนะมั่นคงมากๆรายได้เข้าต่อเนื่องจะลงทุนการค้าการขายอะไรก็มีกำไร จะเล่นหุ้นหุ้นก็ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลประโยชน์ทางนั้นเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มาดูกันต่อนะคะ คนวันเสาร์เปิดแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะเงินขึ้นทั้งนั้นเลยเห็นไหมมีแต่เหรียญขึ้นนะคะมาดูต่อนะชะตาชีวิตของคนวันเสาร์ที่มี Lucky M นะคะ High Priestess 8คทา8ถ้วยนะคะ Queen of Cup แล้วก็ Strength มีไพ่ Major ขึ้นมาอีก2ใบ นะ ต้องบอกอย่างนี้คนวันเสาร์นะคะ มีโชคเกี่ยวกับการเงินไม่พอ มีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของ Six Sense การเรียนรู้ แบบนี้นะSix Sense การเรียนรู้ญาณหยั่งรู้หรือญาณปัญญาอันลึกซึ้งการรู้เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นการที่มีลางสังหรณ์แบบนี้เป็นต้นนะคะ การเรียนรู้บางคนไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิการภาวนานะคะ คุณมีโชคด้านนี้หรือว่ามีวาสนาบารมีมาด้านนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาด้านนี้นะ เป็นนักบวช ฤาษีโยคีพระแม่ชี ไปได้เร็วมากๆเลยทีเดียวนะคะ จะไปได้เร็วมากๆเลย นะคะ มีในเรื่อง six บางคนมาในด้านหมอดูก็ได้นะคะ มาในด้านหมอดูก็ได้นะคะ จะมี six sense มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆเลยทีเดียวแหละ เนี่ยมีโชคในเรื่องแบบนี้ด้วย ทำอะไรก็ขยับขยายก้าวหน้าเติบโตอย่างรวดเร็ว ถ้าใครมาสายนี้แม่หมอบอกเลยคุณจะไปอย่างเร็วมากๆนะ อย่าลืมนะนักบวชแม่ชีฤาษีโยคีพระอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นมาทางสายมู สายดูดวง สายแม่มดแม่หมอพ่อมดพ่อหมอ จะไปอย่างเร็วเลย จะขยับขยายกิจการจะเติบโตจะก้าวหน้า จะเป็นแบบนั้นจะมีคนรู้จักเยอะ คือเรียกว่ามันโตแบบเร็วอ่ะ มันโตแบบเร็วมากๆ ขยับขยายแบบเร็วมากๆมันจะเป็นแบบนี้นะคะ <coughs> หรือว่า อีกอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของธุรกิจอื่นๆก็ได้นะคะ มันจะมีการขยับขยายเติบโตบางครั้งเนี่ย มันเป็นการเปิดบริษัทลูกนู่นนี่นั่นนะ หรือว่าจะมีธุรกิจเล็กธุรกิจน้อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันจะไปได้เร็ว มันจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ หรือว่าความเด่นความดังความสำเร็จมันจะพุ่งเร็วพุ่งทะยานได้เร็ว เป็นอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หมายถึงในเรื่องของความก้าวหน้าก็ได้ คนวันเสาร์ที่มี Lucky M นะ ตัวคุณน่ะมันจะมีปัญหาอยู่มันจะมีปัญหาหรือเป็นเรื่องอยู่อย่างหนึ่งก็คือชีวิตน่ะมักจะแบบเกิดการสูญเสียบ่อย บางคนนะเป็นการสูญเสียบ่อย ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงบ่อย การโยกย้ายบ่อย ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานเดี๋ยวลาออกจากที่นี่ไปอยู่ที่นั่นลาออกจากที่นั่นไปอยู่อีกที่หนึ่งชีวิตมักจะเจอเรื่องแบบนี้บ่อย ละทิ้งสิ่งเก่าแล้วก็ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไปเริ่มต้นงานใหม่สถานที่ใหม่ๆ แบบนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณเสมอๆนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาใดๆก็ตาม คุณก็จะได้รับกำลังใจนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูก็คนที่เป็นภรรยา จะดูแลเอาใจใส่หรือให้กำลังใจคุณดีมากๆ แต่สำหรับบางคนบางท่านคนที่เกิดวันเสาร์เกิดมาได้รับการดูแลอย่างดีจากคนที่เป็นแม่ เขาจะรักคุณดูแลคุณดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผมหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะคะเกิดมาได้รับการดูแลที่ดี ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ เป็นคนที่มีสติปัญญานะคะ กล้าเผชิญปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสำเร็จของคุณมันได้มาไม่ยากนะคะ สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะ คุณมีในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบที่สูงมากๆเรื่องยากๆอ่ะคุณจะทำได้เป็นเรื่องง่ายๆ ในขณะที่คนอื่นไม่สามารถทำได้แต่คุณจะทำได้ เข้าใจตรงนี้ไหม จะยากแค่ไหนแต่คุณน่ะคุณทำได้เพราะคุณมีความสามารถที่พิเศษที่มันเหนือคนอื่น คุณถึงได้ทำเรื่องยากได้ ในขณะที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ต้องบอกแบบนี้นะ ต้องบอกแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ไม่ใช่มีเกณฑ์เนี่ยคุณมีพลังเยอะมากๆ แล้วก็ ในเรื่องของการโน้มน้าวจิตใจคนอื่นคุณก็เก่งตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกคุณมีจิตวิทยานะคุณมีจิตวิทยาสูงนะคะคนวันเสาร์ที่มี Lucky M เนี่ย มาดูต่อนะ4ดาบ1ดาบเอ้ย Knight of Swords Ace of Swords โอ้โห Page of Swords อะไรเนี่ยดาบ4ใบใบสุดท้ายเป็นไพ่พระโอ้โห ลุ้นนะคะ โอ้ดาบ4ใบเลยนะแต่สุดท้ายท้ายสุดไม่มีใครทำอะไรได้นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะไม่มีใครทำอะไรได้คุณมีในเรื่องของวาสนาบารมีมาเต็มคุณมีในเรื่องของบุญบารมีมาเต็มนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณมีสิ่งดีๆคอยชี้แนะแก้ไขไกด์ไลน์แนะแนวทางให้กับคุณอยู่เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆในชีวิตคนอิจฉาคนแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับคุณฟาดฟันกับคุณให้ร้ายคุณหรืออะไรใดๆก็ตาม นะคะ ไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้พูดแค่นี้เลยมีไพ่พระขึ้นมาใบเดียวทุกสิ่งทุกอย่างจบ ถามว่าคนวันเสาร์ที่มี Lucky M ชีวิตต้องผ่านความยากอย่างชาวบ้านเขาไหมผ่านเหมือนกันนะคะแต่ คนที่มี Lucky M เนี่ยมันเหมือนกันได้บัตรทางด่วนนะคะ ทำอะไรมันจะสำเร็จเร็วกว่ามันจะง่ายกว่าแล้วเวลาได้มันได้ใหญ่กว่าแบบนี้เป็นต้นนะคะเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนอิจฉาคอยฟาดฟันคอยใส่ร้ายปะทะทะเลาะนู่นนี่นั่น ต่างๆนานาเลยนะ เจอไพ่พระเข้าไปใบเดียวทุกอย่างสยบหมด จริงๆนะวันเสาร์ที่มี Lucky M บางคนไปปีกวิเวกจริงๆนะ คุณจะมีโชคในเรื่องของการปลีกวิเวกการไปปฏิบัติธรรมถ้าใครอยากไปทางนี้คุณจะได้ไป แม่หมอบอกเลยนะเสาร์ที่มี Lucky M คุณมีโชคทางด้านนี้มาแหละโชคทางการประพฤติปฏิบัติธรรมทางการเขาเรียกอะไรนะ ทางการเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมประมาณนี้นะคะเนี่ยคุณไปทางนั้นได้ตัวคุณเองเป็นคนที่กล้าหาญและไม่ค่อยกลัวอันตรายใดๆอยู่แล้วพร้อมที่จะฟาดฟันพร้อมที่จะลุยคิดเร็วทำเร็วเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วแต่เสียอย่างเดียวคือใจร้อนมากนะคะใจร้อนมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่บางครั้งชอบเอาชนะด้วยนะจะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ต้องชนะให้ได้แบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าแม่หมอมองว่ามันก็เป็นข้อดีนะคะเพราะคุณจะฟาดฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วสุดท้ายคุณก็ได้รับชัยชนะในที่สุด ค่อนข้างฉลาด ฉลาดและรวดเร็วนะคะคิดเร็วรวดเร็วทำอะไรเร็วแบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อที่ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะมาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร ลืมบอกมีไพ่พระขึ้นมาก็อย่างที่บอกนะนักบวชนักปฏิบัติธรรมนะคะ พระ พรานบุญ พระแม่อุมาเทวี พระไพรวะ ผีเปรต อุ้ยอันนี้ติดมา2ใบ เอา2ใบ ติดมาก็ต้องเอาหมดนะอันนี้เป็นราหู เอ้ย อันนี้อันหน้าอันหลัง อ๋อ อันนี้ก่อนสิ เทพอุติ่งก่อนแล้วก็ราหู ค่อยว่ากัน นะคะ ใบแรกเป็นพรานบุญ สุดยอดเลย พรานบุญนี่เก่ง นะคะ การค้าการขายการเจรจา ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จหมด ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะ การได้บำเหน็จ การได้รางวัลนะ ในสิ่งที่คุณทำ เรียกว่าคือ ต้องเก่งอะนะ คุณก็จะได้รางวัลการค้าการขาย อย่างเช่น สมมุติถ้าเกิดคุณทำงาน แล้วมันมีเป้ามียอด คุณก็จะพิชิตเป้าพิชิตยอดของคุณได้สำเร็จนั่นแหละ เรียกว่าเป็นนักขายมือทองแบบนี้ก็ได้ แล้วก็จะได้รางวัลพิเศษพิเศษมาเสมอนะคะ เป็นไพ่ใบหนึ่งที่บ่งบอกถึงในเรื่องของเสน่ห์ด้วยนะคะ มีแต่คนรักคนชอบ นะ ต้องบอกว่าเป็นที่รักของทุกเพศทุกวัยจะประมาณนั้น คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ มีความสามารถมีวิชา ทำอะไรก็สำเร็จนะ ไพ่พระแม่อุมาเทวีก็บ่งบอกเรื่องความสำเร็จอีกเช่นกันนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลย แล้วอีกอย่างไม่ใช่แค่สำเร็จ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของอำนาจพลังชัยชนะ วาสนาบารมีที่สูงส่ง การเอาชนะสิ่งชั่วร้ายแบบนี้เป็นต้น ทำโครงการใหญ่ๆก็ประสบความสำเร็จ จะแข่งขันอะไรก็ชนะเลิศ จะเป็นแบบนี้นะ ชนะเลิศนะคะ เรียกว่า เก่งมากๆแหละนะคะสำหรับเสาที่มี Lucky M นะคะ การได้รางวัลต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้น พระไพวะเนี่ยนะคะ ก็บอกถึงเรื่องการเอาชนะอวิชชาเช่นกัน เอาชนะสิ่งที่ผิด แม่หมอถึงได้บอกว่าถ้าใครจะทำคิดทำอะไรไม่ดีกับคุณทำไม่ได้เลย ทำไม่ได้เลย คุณมีบุญมีวาสนาบารมีมาดี แล้วก็บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองด้วย เรียกว่าเป็นไพ่ที่เรียกว่าดวงแข็ง นะคะ เอาชนะแม้แต่กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่มีใครทำอะไรได้เลยนะ ถามว่ามีคน คิดจะทำไม่ดีไหม มีนะคะ ติดกับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผีเปรต ไพ่ผีเปรตนี่ ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ผีเปรตนี่ก็คือการทำร้ายทำลาย คือการทำร้ายทำลายนั่นเองนะคะ ถ้าใครจะจ้องทำร้ายทำลายคุณไม่สามารถทำได้นะ บอกเลยว่าไม่สามารถทำได้ แต่ตัวคุณก็อย่าทำในสิ่งที่ผิดแล้วกัน โดยเฉพาะในเรื่องของความอกตัญญูนะ อันนี้ไพ่ใบนี้นะ ในเรื่องของความอกตัญญู ถ้าทำในเรื่องแบบนี้ความอกตัญญูนะชีวิตคู่ก็จะไม่ดีนะต้องบอกงี้ก่อนนะคนวันเสาร์ที่มี Lucky M นะคุณมีความโชคดีทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำการอกตัญญูหรือทำในสิ่งที่ ไม่ดีโดยเฉพาะกับบุพการีหรือผู้มีพระคุณเนี่ยนะ อาจจะมาในรูปแบบของโรคภัยการขับถ่ายลำบากชีวิตคู่ก็มีปัญหาการเงินก็ย่ำแย่เนี่ยมันจะพลิกเลยนะมันจะพลิกเลยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนนะคะขึ้นมาเตือนเนาะมีเทพอุติ่งขึ้นมานะแม่หมอบอกเลยว่าผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่สนับสนุนแม้แต่กระทั่งเทวดาก็ยังสนับสนุนเลยแม้แต่กระทั่งเทวดาก็ยังให้พรคุณให้ประสบความสำเร็จเลยนะคะเทพอุติ่งนี่จะหมายถึงในเรื่องของการเดินทางก็ได้จะเกี่ยวกับธุรกิจขนาดใหญ่ๆก็ได้นะคะการติดต่อค้าขายระหว่างประเทศแบบนี้เป็นต้นนะคะกิจการขนาดใหญ่โลจิสติกชิปปิ้งนะคะแบบนี้การทูตการเจรจาแบบนี้ได้หมดการเดินทาง นะคะ ทำกิจการงานใดก็มักจะใหญ่โตนั่นแหละแม่หมอเปิดไพ่ต่อนะคะ โอ้พระแม่ลักษมีนะคะเผาพริกเผาเกลืออินคู่แล้วก็พระรามโอ้อีกนิดนึงแม่หมอจะบอกมันมีราหูขึ้นมาเนอะเมื่อกี้ไม่ได้มองแต่ก็ยังว่าพูดตอนนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่ามัวเมาลุ่มหลงไปทำในสิ่งที่ผิดอะไรที่มัน ผิดศีลผิดธรรมนะคะผิดกฎหมายผิดประเพณีผิดประเวณีอย่าไปทำเนาะ นะคะ ชีวิตมันไม่ดีแหละนะระวังการโดนสาปแช่งแล้วก็อย่าไปสาปแช่งใครด้วยนะคะกรรมจะเข้าตัวเร็วกรรมจะเข้าตัวเร็วมันเหมือนทำชั่วไม่ได้เนาะแช่งเขาไม่ได้ถ้าแช่งปุ๊บเข้าตัวเร็ว ก็จะเป็นแบบนั้นไป เนาะพระแม่ลักษมีขึ้นมาไม่ต้องพูดถึงนะบ่งบอกถึงความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความมั่งมีต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้นนะคะชีวิตสุขสบายนะร่ำรวยมีเป็นไพ่แห่งความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ทำอะไรก็พร้อมพรั่งก้าวหน้าอายุยืนสุขภาพดีแบบนี้เป็นต้น นะคะถ้าใครทำแต่ความดีมาแม่หมอจะบอกเลยคุณจะเจอคู่รักที่ดีคู่รักที่เข้ามาสนับสนุนคู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความรักแบบเต็มอิ่มให้แก่กันและกันอ่ะจะเป็นอย่างนั้นมีไพ่ตราชั่งขึ้นมานะเป็นไพ่พระรามไพ่พระรามคือไพ่แห่งความยุติธรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มีไพ่อินคู่ขึ้นมาถึงได้บอกว่าถ้าคุณกระทำการเกี่ยวกับการไปเป็นชู้แย่งสามีแย่งภรรยาชาวบ้านนะคุณจะโดนสาปแช่ง คุณจะโดนเขาแบบสาปแช่งเผาพริกเผาเกลือหรือว่าจะโดนอะไรไม่ดีไม่ดีหลายๆอย่างเผลอๆโดนลอบทำร้ายด้วยนะจะโดนจ้างแบบทำร้ายอ่ะ อันนี้เขาสามารถทำคุณได้นะเพราะคุณทำสิ่งผิด เพราะคุณทำอะไรที่ผิดศีลผิดธรรมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเฉพาะคนที่ทำอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะถ้าคุณไม่ได้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่คุ้มครองนะแม่หมอจะบอกอย่างนี้นะคะพระรามคือไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะทำดีเราก็ได้สิ่งดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำความชั่วก็ได้รับผลกรรมนั้นๆตามในสิ่งที่เราทำโดยเฉพาะเรื่องชู้สาวโดยเฉพาะเรื่องกามคุณต่างๆนานานะการแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้านเนี่ยอันเนี้ยสำคัญติดกับไพ่ไม่ดีเลยทั้งบนทั้งล่าง นะคะกรรมมันจะตามเร็วมากเลยถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะ มาดูกันต่อ5ใบสุดท้ายนะคะ ชะตาชีวิตของวันเสาร์ที่มี Lucky M นะนี่ไพ่ขึ้นมาเตือนก็ดีแล้วแหละนะคะ เลื่อนไพ่นิดหนึ่งชะตาชีวิตคนวันเสาร์ที่มี Lucky M งานถนัดนะคะเบื่อหน่าย สติสัมปชัญญะรวมพลังเก่งจริงๆนะคนวันเสาร์คุณมีความสามารถพิเศษคุณสามารถทำอะไรได้หลากหลายด้านต้องบอกอย่างนี้เลยหลากหลายด้านมากๆเก่งหลายด้านเก่งหลายงานทำแบบนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้มันจะเป็นแนวๆนั้นอะ สุดท้ายท้ายสุดชีวิตคุณอาจจะได้ทำงานที่คุณถนัดนะคะ ทำงานที่คุณถนัดคุณจะได้ปลดปล่อยอะไรที่มันเป็นความทุกข์ร้อนใจหรือว่าอะไรที่มันแย่ๆต่างๆนานาในชีวิตความอึดอัดความเจ็บปวดสุดท้ายคุณจะได้ปลดปล่อยตรงนี้ไปแล้วจะมีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับคุณ นะคะจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมีแต่ความเป็นสิริมงคลน่ะ จะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วมันมีในเรื่องของความเป็นผู้นำการขึ้นตำแหน่งการขึ้นเป็นผู้นำการขึ้นเป็นผู้คุมคนในเรื่องของอำนาจแบบนี้เป็นต้น มาดูต่อ มีชีวิตชีวาซึมเศร้าพิเศษรักแท้แล้วก็ตกลงปลงใจว้าวในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักก็ดี คุณจะมีชีวิตที่อิสระนะแม่หมอต้องบอกเลยคุณจะมีชีวิตที่อิสระบางคนก่อนหน้านี้ชีวิตมันซึมเศร้ามากมันจะถูกปลดปล่อยออกไปนะ มันจะถูกปลดปล่อยออกไปแล้วติดกับไพ่พิเศษไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้หรือไพ่เนี่ยเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อันนี้นะคะบางคนอะคืออาจจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพึ่งอะไรแบบนี้นะแต่แม่หมอจะบอกว่า สวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิทุกวันนะคะเพราะถ้าใครมีความทุกข์จิตตกซึมเศร้าหรืออะไรแบบนี้อยู่คุณจะผ่านไปได้ง่ายมากๆเลยนะเดี๋ยวคุณจะได้ปลดปล่อยสุดท้ายถ้าใครที่ตกอยู่ภาวะแบบนี้เดี๋ยวมันจะปลดปล่อยเดี๋ยวมันจะคลายออกมันจะเป็นแบบนั้น คุณมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลืออยู่แบบนี้นะคะต้องบอกอย่างนั้นแต่ตัวเราเองอ่ะถ้าเราสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาทุกวันทำไปเรื่อยๆฟังธรรมทุกวันนะคะมันจะเกิดศรัทธานะคะแล้วจะเกิดแบบ อยากทำในสิ่งที่ดีอ่ะมันจะเป็นแบบนั้น นะคะแล้วหลายๆอย่างมันจะถูกคลี่คลายมันจะถูกปลดปล่อยนะ มีเกณฑ์เจอคู่เนอะเจอคู่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเท่าเทียมกันอะ อาจจะเป็นคู่ทางธุรกิจก็ได้แบบนี้นะ หมายถึงทำธุรกิจกับคู่อย่างเงี้ยก็ได้อีกเช่นกันนะคะ ตัวคุณมีโชคในเรื่องของการดูแลแหละนะแม่ดูแลดีนะคะ แม่ดูแลดีปกป้องดีทนุถนอมเราอะไรอย่างเงี้ยมีโชคเกี่ยวกับผู้หญิงถ้าสมมุติว่าคุณทำงานแล้วคุณมีหัวหน้าผู้หญิงอะหัวหน้าผู้หญิงก็จะรักคุณจะปกป้องคุณทนุถนอมคุณจะเป็นแบบนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงถ้าคุณมีหัวหน้าผู้หญิงอะ นั่นแหละหรือถ้าผู้ชายก็ได้โชคดีหน่อยก็คือภรรยาได้ด้วยแม่ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนช่องนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ